แก้มแก้มใสมาแล้วจ้า อ้าว <laughs> ว่าจะถ่ายออกกำลังกายหยุดแล้ว
ไม่อิ่มในขนม อิ่มแล้วขนม
ขนมอิ่มแล้ว ออกกำลังกายเลิกหรือยัง เอ็กซ์ไซส์โชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ เอา โอ้ บุย โชว์พลัง จะมาทำอะไรคะวันนี้ มาทำมา ทำท่ากอริลล่าเหรอคะ โอ้โห กอริลล่า กอริลล่า เป็นลูกกอริลล่าเหรอ โอ้ กอริลล่าโกรธด้วย โอ้ เอากอริลล่าล้ม ตายละ กอริลล่าตายละ ว้า อ่ะเออ กอริลล่าตายละ ออกกำลังกายเพื่อนๆดูหน่อยค่ะ เรามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ เอา ท่าใหม่จ้า เอาท่าใหม่ลูก
เดี๋ยวจะคลิปจะมัน
ไม่ได้ลง ยังไม่ลงสักคลิปเลยค่ะ จะลงคลิปนี้ละค่ะ เอา บุ่ม ออกกำลังกายท่าหมุนตัวจ้า บุ่ม ฮึม โรงเรียนไม่ได้ไปปิดเทอมนานๆก็จะประมาณนี้ละค่ะ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอากาศมันร้อน <laughs> มีอีกไหมคะ โชว์ไหมคะ ฝากเพื่อนๆหน่อยค่ะ มีโชว์อีกไหม โย โย
หนึ่ง สองสาม
โย มีอีกไหมคะ ท่าเด็ดๆให้เพื่อนๆดูหน่อย โยอุ้ย อันนี้ก็ กางขาออกแล้วก็บิดตัวค่ะ โอ้ อันนี้คือท่าอะไรคะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เออ
อ่า <laughs> น้องแก้มออกกำลังกายนานแล้วนะคะ แต่ว่าแม่เพิ่งถ่าย วิดีโอ ก็เลยเหนื่อยๆแล้วค่ะ โย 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 โย
ที่นอน
เหนื่อยหรือยังคะ ฝากกดไลค์หน่อยค่ะ เร็วฝากกดไลค์
ยาวจัง
เอายังเหรอ ยังมีอีกเหรอ เอากล้องมันสั่นนะลูก แก้ม โทรศัพท์สั่นนะลูก เอาฝากหรือยัง ฝากหรือยัง ฝากยังเอ่ย ฝากหรือยัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแก้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปจ้า บ๊ายบาย